อย่าเพิ่งเริ่มเทรด Forex กันนะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่ศึกษา สาม สิ่งนี้ ทำไมล่ะ ทำไมผมถึงบอกว่า สาม สิ่งนี้เป็น สาม สิ่งที่ว่าถ้าเกิดคุณยังไม่รู้เนี่ย คุณยังคุณอย่าเพิ่งเทรดเลยดีกว่านะครับ เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องการบริหารเงินทุน ถ้าเกิดคุณไม่รู้เรื่องการบริหารเงินทุนเป็นยังไง มันก็คือการ money management นั่นแหละนะครับ อย่างใน Forex ก็คือจะไปเกี่ยวโยงกับในเรื่องการคำนวณ lot size อะไรก็ว่าไป อ่ะ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง คุณก็ไปศึกษาซะว่า เฮ้ย การคำนวณ lot size เนี่ย คำนวณให้มันสัมพันธ์กับต้นทุนเนี่ย มันทำได้ยังไงนะครับ นี่คือหนึ่ง หนึ่งข้อนะ เรื่องการบริหารเงินทุน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณยังไม่คล่องเรื่องนี้ สิ่งแรกคุณต้องรู้เลยคือการบริหารเงินทุน เช่นคุณมีทุน หนึ่งพัน หนึ่งพัน เหรียญนะครับ คุณจะบริหารใช้ล็อตยังไงเนี่ยเข้าออเดอร์ไหนบ้าง ให้มันมีผลกำไรกลับคืน return เข้ามาให้คุณ แล้วก็เวลาขาดทุนก็ขาดทุนในระดับที่พอรับได้ คุณก็ไปศึกษา อันนี้คือข้อหนึ่งนะ คุณก็ไปศึกษาเรื่องนั้นซะ ก็ ก็ไม่มีอะไร ไปศึกษาง่ายๆนะครับ ต่อไปความเสี่ยงที่คุณรับได้ในการลงทุนนะครับ ตลาด Forex มันก็เหมือนเป็น มันก็คือการลงทุน คุณออกออเดอร์ แสดงว่าคุณเริ่มลง คุณเริ่มเอาทุนเข้าไปใส่ไปลงทุนแล้วนะครับ หนึ่งออเดอร์ อ่ะ คุณเสียกี่เปอร์เซ็นต์ และสมมุติว่าเสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นมัน มันเป็นเท่าไหร่ คุณรู้ไหมเรื่องนี้ ถ้าเกิดยังไม่รู้ คุณก็ลองไปศึกษาเรื่อง เอ่อ การคำนวณ lot size การ เอ็ม เอ็ม อย่างเช่นข้อหนึ่งที่ผ่านมาก็เป็นจะเกี่ยวโยงกัน เฮ้ย ออเดอร์นี้ถ้าเกิดขาดทุน เรายอมรับได้ที่เท่าไหร่ เช่น ทุน หนึ่งพัน เหรียญ ยอมรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ก็ สิบ ดอลลาร์ไง แล้วคุณต้องใช้ล็อตเท่าไหร่อะ คุณรู้ป่ะ ถ้าเกิดคุณยังไม่รู้ คุณก็อ่ะไปเรียนเรื่องคำนวณ lot size ให้ ให้คุณรู้ซะ คุณจะได้มา เออ เออ มาลงทุนในตลาดนี้ได้อย่างสบายใจไปเปาะหนึ่งนะครับ โอเคนะ นี่คือข้อสองนะครับ เรื่องความเสี่ยงที่รับได้ คุณรู้หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่รู้ก็ต้องไปศึกษาให้รู้ซะนะครับ ต่อไปกำไรที่ต้องการในแต่ละเดือน ผมอยากจะบอกนะครับว่ากำไรเนี่ย เราอาจจะตั้งเป็นกำไรวัดผล วัดผลเป็นราย รายหนึ่งเดือน รายสองเดือนก็ได้ว่า เอ้ย คุณมีกำไรที่ต้องตามที่ต้องการหรือเปล่า เช่น คุณอยากได้กำไรสักเดือนละประมาณเท่าไหร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณทำได้หรือเปล่านะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งน้อยๆก็ไม่ต้องตั้งเยอะ สักเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดคุณเก่งคุณอาจจะเพิ่มกำไรไปสัก หกหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรต่อเดือนก็ว่ากันไป ซึ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดคิดเป็นต่อปีก็เยอะนะกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการลงทุนในตลาดแบบนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างเยอะถ้าเกิดเทียบกับตลาดหุ้นเนี่ยเร็วกว่ามากนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเขาว่าเขาว่ากันเลยว่า high risk high return แน่นอนเป็นอย่างนั้นแน่นอน ฉะนั้นเนี่ย เรื่องการควบคุมความเสี่ยงมันจะคือสามข้อนี้มันจะสัมพันธ์กันหมด บริหารทุนควบคุมความเสี่ยงกำไรที่ต้องการ โตหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่โตอ้าวเป็นที่อะไรเป็นที่การคุณโอเวอร์ไปหรือเปล่าโอเวอร์ในการลงทุนมากไปหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ balance หรือเปล่านะครับคุณต้องอาจจะไปปรับหรือว่าจะเป็นจุดเข้าที่อาจจะเร็วเกินไปหรือเปล่าโดนลากบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คุณก็ไปปรับตรงนั้นไปศึกษาเพิ่มนะครับสามสิ่งนี้แหละถ้าเกิดคุณรู้แบบแน่นนะผมว่าเป็นพื้นฐานและเบื้องต้นที่ดีในการลงทุนนะครับเพราะว่าหลักการมันมาจากการลงทุนทุกอย่างในโลกมันเหมือนกัน นะครับ ผลสุดท้ายแล้วเราก็ต้องการกำไรเหมือนเหมือนกันแต่ต่างแตกต่างกันแค่วิธีการนำเงินมาลงทุนแค่นั้นเองนะครับนะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสามสิ่งที่คุณต้องรู้นะครับถ้าเกิดคุณยังไม่รู้คุณไปศึกษาให้รู้ก่อนแล้วค่อยกลับมาเทรดตลาดนี้ก็ยังไม่สายไปมีเทรดตลอดทั้งวันนั่นแหละนะครับทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับโอเคนะครับถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับกับผม The Forex Man เก่ง Forex ได้ครับไม่ต้องดูแท่งเทียนสวัสดีครับ